Hi I'm Megan วันนี้ได้รับภารกิจมาเป็นครูพาทัศนศึกษา เรื่องการเข้าวงการคอสเพลย์และกิจกรรมสำหรับพวกนักคอสเพลย์ที่จะต้องมา
อ่านี่ก็คือคนที่จะมาเรียนรู้ว่าวงการคอสเพลย์เขาเป็นยังไงนะคะ
งานแรกงานแรก
งานแรกแต่ว่าน่าเสียดายวิกไม่พร้อม แต่ไม่เป็นไรเรามาพาเขามาเรียนรู้ก่อนว่าจะต้องเจออะไรบ้างในงานในงานวงการนี้
และเราก็อยู่กับงาน Addict ทรี เมื่อเข้าวงการนี้สิ่งที่จะต้องสูญเสียก็คือเงินจ้ะ แล้วงานนี้ก็มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้นเลย และเราก็จัดกันอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์จ้า แล้วก็มีการทดลองเกมต่างๆ มากมาย เสียดายอันนี้ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าคิวมันยาวโคตรเลย แต่เราก็ได้มาทดลองกับเกมแข่แข่งขับรถจ้า ดูดี ความ simulator มันช่างสมจริงมาก และเพื่อนฉันก็เก่งกล้าสามารถกับการขับรถได้ที่หนึ่ง สุดแล้วก็ได้คะแนนเท่าโนบิตะ หลังจากนั้นเราก็พาเพื่อนมาเสียตังค์ต่อ ฮิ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 มีใครอยากได้เข็มกลัดแปลงร่างมั่งไหมฮิฮิฮิแต่ตามไปกับอุปกรณ์ที่จำเป็นมากมายจ้า ส่วนนี้ก็เป็นของพวกหายาก ส่วนนี้เอาไว้ติดผม แน่นอนว่าเราจะเอาไปฝั่งยุโรปด้วย เดี๋ยวเรามาก็มาดูคลิปหน้ากันเนาะ แล้วก็มีท่านทำไมก็ต้องมีน้องยูชิโร่สิ จะขาดกันได้ยังไงเล่า ไอ้แล้วก็อุตส่าห์แต่งตัวซะดีงามด้วยก็เลยต้องมีรูปกลับบ้าน ก็ถ่ายกับท่านสำออน เอนเดอร์แมน น้องอาร์ตี้ แล้วก็น้องโจรสลัด อันนี้ไม่แน่ใจว่าจากเรื่องอะไร แต่น่ารักมากเท่ด้วย และตัวตึงของงานนี้ก็คือเดดพูลนั่นแหละ แล้วก็มูซันแบบท่านหญิง อันนี้ก็ไม่รู้จากเรื่องอะไรแต่น้องน่ารักมากเป็นน้องกล้องวงจรปิด และเพื่อนบอกว่างานสนุกมากจะมาอีกคราวหน้าก็ขอให้เพื่อนเตรียมตังค์ให้ดีนะจ๊ะ รวมถึงตัวเราด้วย